ไม่มีใครเรียกเราบ้านใหญ่มีแต่เรียกลุงชาญใจดี ถ้าลุงจะเล่นก็เล่นเลย ถ้าลุงจะเลิกก็เลิกเลย ชาวบ้านอยู่ขามสองอย่างหนึ่ง ลูกโตยัง สองไม่กลัวตายเหรอ ตัวดำทำจริงตัวดำทำจริง ทำตลอดไม่เคยหยุดเลย ก่อนที่ลุงจะมาเป็นผู้นำเนี่ย ลุงเป็นลูกชาวนา หาเช้ากินค่ำต้องเดินขอยืมข้าวสาร เอามาหุงเพื่อเลี้ยงพี่กับน้องแล้วก็แม่สมัยก่อนเนี่ย ลำบากหรือไม่ลำบากเขาก็จะมาหากำนันผู้ใหญ่บ้านชีวิตชาวบ้านจะเป็นอย่างนั้น เราเป็นคนที่ชอบทำนาชอบทำงานชอบประกอบอาชีพเพื่อให้ครอบครัวให้มีความสุขเราก็ไถนาทำนาอยู่ปกติ เพื่อนๆที่เที่ยวกินอยู่ด้วยกันเนี่ยเขาก็มองหาคนที่จะลงผู้ใหญ่บ้าน พอถึงเวลาจริงๆไม่มีใครเราก็ เอาละ ใจชักชอบแล้ว เอาลงก็ลงกันเพราะสมัยก่อนนั้นเรียกผู้ใหญ่บ้านภายในหกสิบวันก็เรียกกำนัน นั้นเราก็ประสบความสำเร็จทั้งสองอย่างพอเราเป็นกำนันเนี่ยเราอยู่ได้สิบกว่าปีเราก็ออกมาเป็นสจ กฎหมายใหม่รัฐธรรมนูญเปลี่ยนแปลงให้ประชาชนเลือกนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีมาจากประชาชน เราก็ลงเลย ไม่ได้คิดหรอกว่าจะมีผลที่จะชนะหรืออะไรเงี้ยเพราะเราไปแข่งกับตระกูลใหญ่นะครับเราก็ตัวลำบากอ่ะเพราะเรายังไม่รู้จักใคร ชาวบ้านอยู่ขามสองอย่างหนึ่ง ลูกโตยังตอนลงนายกนะ สองไม่กลัวตายเหรอ ลุงชาญก็เลยตอบไปว่าไม่เป็นไรถ้าตายเร็วเราก็เกิดเร็วเขาก็ขำกันใหญ่เลยเออก็กำนันชาญตอบได้ง่ายดี เราไม่ไม่ ไม่มีใครเรียกเราบ้านใหญ่มีแต่เรียกลุงชาญใจดี ครับ เพราะว่าพวงเพชรเนี่ยเป็นเพียงแค่ลุงคนเดียว ไม่มีทายาทที่จะมาเล่นการเมือง ถ้าลุงจะเล่นก็เล่นเลยถ้าลุงจะเลิกก็เลิกเลย นะครับ แล้วโทรศัพท์ลุงชาญจะ รับเอง แล้วก็ติดเบอร์โทรทั้งจังหวัด ไม่มีใครที่จะมาปล่อยเบอร์ผู้บริหารระดับจังหวัดที่จะให้ทุกคนโทรเข้าได้ ลุงชาญมีเครื่องเดียว แล้วก็เบอร์เดียวคนที่โทรนั้นคือมีปัญหา ถ้าไม่ไม่มีปัญหาเขาจะไม่โทรเราไม่ว่าจะเป็นหนี้นอกระบบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกเข้าเรียนไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางน้ำไฟประปาสารพัดลูกเรื่องนี้ต้องบอกเลยว่าสารพัดแต่ลุงชาญรับได้ แล้วไม่เคยมีเลขาไม่มีผู้ช่วยหรือใครจะมารับรับคนเดียวนี่แหละที่คนก็ชอบ ถ้าเป็นอำนาจหน้าที่เราเราจะตอบเลย ถ้าหนักเกินอำนาจหน้าที่เราก็จะประสานให้กับหน่วยงานที่รองรับต่อไป นะครับเมื่อก่อนนี้เราไม่ไม่มีพรรคการเมือง ที่มาช่วยเราหรือมาแทรกแซงกับเรา ก็อย่างที่บอกอะเดิมเราใช้กลุ่มปทุมรักไทยสโลแกนเราก็คือเอ่อเลือกคนทำงานเลือก ‘ชาญ พวงเพ็ชร์ กับคนปทุมธานีไม่ทิ้งกัน เราก็ใช้สโลแกนของเราอย่างนี้มาตลอด พวกสสเพื่อไทยก็ช่วยเรา นะครับลงมาช่วยกัน ส่วนหนึ่งเราก็โอเค ส่วนหนึ่งเราก็ยังอยู่กับกลุ่มปทุมรักไทยของเรา แล้วก็อยู่กับพี่น้องประชาชนที่เข้าใจเรานะรักลุงชาญเลือกลุงชาญ คนไหนที่ชอบพรรคก็เลือกพรรครักรักลุงชาญดี
คุณโอ๊คนะครับพันทองแท้ชินวัตรเดินทางมากราบคารวะเองครับมาขอความเมตตาต่อพี่น้องประชาชนว่าอย่าลืมนะครับสามสิบมิถุนายนเดินเข้าคูหานะครับเลือกนาย ‘ชาญ พวงเพ็ชร์
การเมืองท้องถิ่นเนี่ยเลือกคน เลือกที่คนใกล้ชิด เลือกที่คนทำงาน เลือกที่คนเป็นกันเอง แต่ถ้าระดับชาติเนี่ยจะเลือกเป็นนโยบาย เนี่ยมันจะแยกกันตรงนี้ นโยบายใครดีกว่า นโยบายใครงามกว่า นโยบายใครคิดว่าทำได้ แต่เด็กๆเนี่ยคิดว่าทำได้หนึ่งไม่ต้องเกณฑ์ทหาร เด็กชอบ บอกพ่อแม่จะให้หนูเป็นทหารไหมสองการแต่งกายเครื่องแบบนักเรียนจะไม่มีอะไรเงี้ย มันก็จะทำให้เด็กเนี่ยจูงใจ แล้วก็ตัดผมเนี่ย สมัยเราต้องตัดผมใช่ไหม ถ้าไม่ตัดเนี่ยครูบาอาจารย์ต้องตี สมัยนี้ ชอบไหม ชอบ เอาไว้ผมยาวชอบใช่ไหมเป็นเด็กชอบหมดเลย เนี่ยเนี่ยนะครับ วิถีชีวิตมันเปลี่ยนไปจากว่าท้องถิ่นเนี่ยมันแบบหนึ่งระดับชาติมันแบบหนึ่งนะครับ
เป็นโอกาสที่เพื่อไทยจะกลับมาได้อีกครั้งในสนามใหญ่
อันนี้
ด้วยใช้ลุงชาญเป็น
อันนี้เราเรายังไม่ตอบ เพราะเนื่องจากเรายังไม่ผ่าน
ถ้าผ่านก็ทำได้
ก็ดูอีกทีหนึ่ง <laughs> ติดตามต่อไป คืออย่างนี้มันก็เหมือนโกหกกันนะ รถจะซื้อกันทุกวันแต่ถนนมันมีเส้นเดียว ต้องยอมรับเลยตรงนี้ว่าใครก็ทำได้ยาก ถ้าใครบอกว่าเป็นโน่นเป็นนี่แล้วจะแก้ปัญหาเรื่องรถติดให้ได้ผมว่าเป็นเรื่องที่โกหก แต่บรรเทายังไงที่จะทำถนนให้มันแยกออกตรงนี้ง่ายขึ้น แล้วก็บรรเทายังไงที่ตรงโน้นจะง่ายขึ้น แล้วก็ลดบรรเทาตรงนี้จากติดก็จะน้อยลงอย่างเงี้ย แล้วก็ตอนนี้ที่ที่เป็นนโยบายที่ลุงบอกไงว่าหนึ่งเราจะประสานกับกรุงเทพมหานครขยายเรือด่วนเนี่ยให้มาถึงปทุมธานี ถ้าเรือมาถึงปทุมธานีมันก็จะแบ่งภาระของการรถติดลงไปได้ เพราะงั้นปทุมธานีเนี่ยถ้าขยายขึ้นมาได้เนี่ยนะตามนโยบายที่ลุงคิดเนี่ย เพื่อให้เรือเนี่ยขึ้นมาถึงปทุมธานีหรืออำเภอสามโคก ก็จะเก็บคนปทุมธานีที่ทำงานกรุงเทพเนี่ยไปได้เร็ว เอ่อเราก็มาจากเสียงเรียกร้องจากประชาชนน่ะ ก็เราแพ้มา สามสี่ ปีเนี่ย เราก็ยังเป็น ที่เคารพรักของเด็กๆ แล้วก็ ประชาชนชาวปทุมธานี ก็อยากให้ลุงชายกลับมาอยากให้ลุงชายกลับมาเวลาแล้วเราไม่เคยทิ้งพื้นที่สามปีครึ่งเนี่ยเราอยู่กับประชาชนตลอดถึงแม้เราจะเป็นผู้แพ้ ทางการเมืองแต่เราเนี่ยใจเราไม่แพ้ ก็ชาวบ้านก็คิดว่าลุงชาญไม่เล่นแล้วแต่ว่าลุงชาญออกงานไว้ทำการเมืองไว้นะครับเพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้ว ชาวบ้านก็บอกลุงชาญลงเหอะเอาลงก็ลง น่าจะเป็นแบบกันเองแล้วลุงชาญเป็นคนง่ายๆมันกับลูกทุ่งอ่ะพอเราได้เป็นสองสมัยเนี่ยสโลแกนเราครั้งแรกเนี่ยเราบอกว่าจะพลิกโฉมเมืองปทุมแล้วเราก็ทำได้จริงเราก็เปลี่ยนแปลงอะไรที่มันไม่ไม่เป็นรูปธรรมเราก็ทำให้เป็นรูปธรรมหมด ก็เลยทำให้เราเนี่ยมีกำลังใจแล้วก็ ทำงานตลอดไม่ว่าจะเป็นงานศพงานบวชงานแต่งงานมัสยิดงานวัดงานทุกงานน่ะถ้าเขาเชิญต้องไป ถ้าจะรอแบบการเมืองไม่ไปงานใครเลยไม่รู้จักใครเลยถึงสี่ปีมาเลือกตั้งเนี่ยผมว่าไม่ใช่การเมือง เราก็ยังใจชอบอ่ะต้องบอกเลยว่าใจลุงชาญเนี่ยชอบ ทางการเมืองมีพรรคใหญ่ๆเนี่ยมาชวนเราไปลงสสลงโน่นนี่เราบอกไม่เอา ไปอีกระดับหนึ่งเนี่ย มันจะห่างกัน แต่ถ้าเราอยู่ท้องถิ่นเนี่ยมันคลุกคลีกัน จะชนะหรือแพ้ลุงชาญก็อยู่ในใจประชาชนแล้วก็ทุกคนก็อยู่ในใจ ลุงชาญอยู่แล้วนะครับ